มหาศรัทธาแห่งพระอริยสงฆ์ไทย สู่เส้นทางแห่งการสร้างมหาบุญครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งแรกแห่งดินแดนล้านนา องค์ใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือ กับมหาบุญแห่งการสร้างพระรูปเหมือนองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นั่งเทศแสดงธรรมองค์ใหญ่ ขรัวโต อมตะเถระ5แผ่นดิน แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่คนศรัทธาทั้งประเทศ จากองค์พระทองเหลืองสู่มหาบุญใหญ่แห่งการสร้างพระองค์ทองคำ วัดแม่อีด อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างมหาบุญครั้งยิ่งใหญ่ ร่วมทำบุญปิดทองคำแท้ รูปเหมือนองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั่งเทศแสดงธรรมองค์ใหญ่ ขนาดความสูง 9 เมตร 99 เซนติเมตร ในวาระที่ 2 วันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 บุญใหญ่บุญโตครั้งหนึ่งในชีวิต ศิษย์หลวงปู่โตทั่วประเทศห้ามพลาด
พบกันในวาระที่สองปิดทองคำแท้ครั้งใหญ่สุดในส่วนศีรษะถึงใต้หัวเข่าทั้งสองข้างรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั่งถือคัมภีร์เทศทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายนพุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครั้งหนึ่งในชีวิตได้ติดทองคำหลวงปู่โตใหญ่ที่สุดในภาคเหนือณวัดแม่อีดอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ขออนุโมทนาเจริญพร
อานิสงส์แห่งมหาบุญของการปิดทององค์พระจะเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะส่งผลให้ชีวิตเราแม้นจะเกิดมาในภพใดชาติใดก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมีผิวพรรณผ่องใสงดงามมีสง่าราศีเป็นที่ถูกเนื้อต้องใจของผู้ที่ได้พบเห็นและจะเป็นบุญภาวาสนาส่งตามแต่อานิสงส์ของแต่ละชิ้นแต่ละส่วนที่เราได้มาร่วมบุญปิดทองคำองค์พระ ผู้ที่ศรัทธาสามารถติดต่อร่วมบุญได้ที่ท่านพระครูปลัดรัฐกรหรือพระอาจารย์หนึ่งเจ้าอาวาสวัดแม่อีดโทรศัพท์ 0817650969 ID Line รัฐกร01หรือร่วมสมทบบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่ 516-065-5204 ชื่อบัญชีวัดแม่อีดเพื่อกองทุนพุทธจารย์โตมหาบุญแห่งศรัทธามหาบุญแห่งการสร้างพระอริยสงฆ์องค์ทองคำวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายนนี้อย่าลืมอย่าพลาดมาร่วมบุญร่วมกันให้ได้นะครับ